เฮ้ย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 ครับยินดีต้อนรับสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกมถังซานนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วกันว่ามันมีอะไรอัปเดตนะ คลิปนี้ก็ลงวันที่มันเพิ่งมาเลยแล้วกัน อัปเดตแรกก็คือที่ผมเจอนะ ก็ไปที่โปรไฟล์นะ ไปที่ตั้งค่า ก็จะมีโหมดFPS Max นะ สามารถปรับให้มันสูงขึ้นได้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นแค่ frame rate สูงอย่างเดียวนะ มันจะไม่มีนี้เพิ่มมา นี่ก็จะเป็นอัปเดตที่เข้ามาใหม่ ช่วงแรกนะ ช่วงต่อไปก็ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับ แต่อยากให้แนะนำนะ ถ้าสมมติ ผู้พัฒนาดูอยู่ก็ปิดไอ้ตรงนี้เถอะ รำคาญนะ มันโชว์ตลอดเลย โอเคครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ ไปที่กิจกรรม อันนี้ก็เป็นสำหรับการเติมนะ ใครมีตังก็เติมได้ สามารถกดรับฟรีได้ แต่อันนี้ผมน่าจะบั๊กแล้ว อันนี้ผมรับได้ โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมเพิ่งมาเมื่อวันสองวันนะ ก็เป็นกิจกรรมแข่งเรือนะ เป็นมินิเกมนะ นี่กิจกรรมใหม่นะ เป็นการสำรวจนะครับลองมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต้องเหมือนจะต้องใช้เพชรในการหมุนมั้ง ขั้นต่ำมัน300อ่ะ ไม่รู้มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเลยป่ะนะ ก็คือหมุนแล้วก็น่าจะไปเก็บของกันนะ อันนี้ผมขอเก็บเพชรไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีอีกอีเวนต์หนึ่ง ก็คืออีเวนต์นี้ครับ ก็จะมีข้างนอกข้างในนะ เรามาดูข้างนอกกัน มันก็เป็นการเปิดแบบใช้อันนี้นะ ซึ่งนี้หาได้จากไหนก็ตามที่มันบอกก็เป็นภารกิจรายวันนะ แต่ผมทำเสร็จไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ มันมาที่หลังนะ เราไปดูข้างในกันครับ ข้างในก็ต้องใช้เพชรในการเปิดนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องใช้เพชรซื้อนะ เนี่ย ก็เปิดครั้งหนึ่งมันเสียประมาณ500มั้ง500ต่อเนี่ย อันนี้มันขายอยู่500อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะ ก็อันไหนที่มันดูน่าสนใจก็กล่องนี้น่าสนใจครับ เป็นวงแหวนนะ มันก็จะมีพวกวงแหวนแหละ เนี่ย อันเนี้ยวงแหวนระดับสูงอะ ไม่รู้ว่าเป็นวงแหวนแสนปีไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูให้ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่า ก็ถ้าซื้อมันขายอยู่5ช่องเราก็เสียประมาณ 2,500 มั้ง หมดแล้วเพชร โอเคครับ เดี๋ยวเปิดช่องนี้แล้วกันนะ อยากรู้ว่ามันวงแหวนแบบไหนเหมือนกัน โอเค ไอพวกชิ้นส่วนเนี้ย เอฟเฟกต์ก็ตามนี้นะ ก็คือเหมือนต้องไปเปิดใน กระเป๋ามั้ง ก็ถ้าของดีหน่อยก็อยู่ด้านขวานะ ก็ประมาณนี้ เราเปิดอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ใช้เพชรเยอะอยู่นะ กิจกรรมเนี้ย จะได้กล่องนี้มานะ จะได้รับวงแหวนวิญญาณนะครับ โอเคหมดแล้ว ไปดูที่กระเป๋ากัน อันนี้เราก็กดใช้ไปนะอ๋อโอเค มันจะสุ่มของนะครับ มันก็ของตามนี้แหละ ก็จะสุ่มมาว่าเราจะได้อะไรนะ มาเปิดเซียนไปเลย โอ้ยได้การ์ดได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันใน EP นะ EP นี้เดี๋ยวเราไปเปิดกัน เฮ้ย การ์ดทองว่ะ เอาว่า อันเนี้ยวงแหวนเนี่ย อยากรู้ว่ามันเป็นวงแหวนแบบไหน วงแหวน20,000 ปีนะ ที่จะเป็นวงแหวนสักแสนปีเหรอ โอเคครับ เราไปใส่วงแหวนกัน วงแหวน วงแหวน มันแทนที่กันใช่ปะนี่ เมื่อได้รับ skill รักษาก็จะเพิ่มนะ ก็ใส่ไปเลยครับ ก็แล้วแต่ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะ ก็ลองเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมยังไปไม่ไกลเท่าไหร่มั้งมันเลยแบบไม่ได้ แกไปดูการสุ่มดีกว่า ตู้ rate นี้เดี๋ยวประมาณ3ชั่วโมงประมาณ5ทุ่มนะ เวลาของไทยนะ ก็จะรีตามเซิร์ฟครับ ใครยังเปิดอันนี้ไม่ครบก็มาเปิดให้ครบนะ เพราะว่าผมเปิดครบไปแล้วรอบนึง ได้หลายตัวอยู่ เรามาเปิดแบบธรรมดาแล้วนะ ใช้7อันนะ เป็นการ์ด เงิน การ์ดเงิน เฮ้ย เอาว่า แต่เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้นะมา ตัวทองเมื่อกี้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ ได้ซ้ำมานะ โอเค ไปต่อเลย การ์ดทองใบเดียวอะ โอเคครับ ถังเฮานะ ถ้าได้ครบแล้วก็นี่ มากดเพิ่มดาวทั้งหมดนะ ถ้าดาวเราเต็มข้างๆเนี่ย มันก็จะเพิ่ม stack วงแหวนวิญญาณให้เรามั้ง ถ้าตัวแบบจะเต็มแล้วก็ประมาณนี้ครับ เพิ่มวงแหวน ค่าพลังวงแหวนนะ วิญญาณ 15% นะ มันก็จะสูงขึ้น ถ้าเต็มสีทองน่าจะ 20% แต่ว่าเป็นการระดับ normal นะ ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่ดี แล้วก็มีกิจกรรมของอันนี้นะ อันนี้ถ้าเราใช้เพชรไปเยอะๆ มันก็จะมีของให้รับอยู่นะ ก็มากดรับกันด้วยล่ะ อันนี้ของชิ้นต่อไปก็ใช้เพชรประมาณ 30,000 นะ อันนี้ผมได้อยู่ 12,000 เอง แต่เวลากิจกรรมมีประมาณ7วันนะ อันนี้ของชิ้นต่อไปเป็นกระดูกวิญญาณชั้นยอดนะ ก็ลองมาทำกิจกรรมได้นะ ใครที่ยังไม่ทำก็มาทำได้ เรามาเปิดต่อดีกว่า ไหนๆก็มีละ ไปครับ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห เกลือเลยอ่ะ <laughs> เกลือเลยโอเค โอเค เฮ้ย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 โอ้ยอยากได้ นิ่งหลง โอ้โห ตามหามาตั้งนานก็จะ drop โอ้โห โอเคครับ สวยเลยทีเนี้ย คลิปนี้ไม่เกลือแล้ว คลิปนี้ไม่เกลือแล้ว คลิปนี้ผมไม่เกลือแล้ว ตื่นเต้นนะตื่นเต้น อยู่ไหน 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 นี่เลย ครับ นิ่งหลงๆครับ เป็น supporter เป็นสาย sup นะ เป็นสาย heal แหละ ก็เป็นตัวละครที่โกงอยู่นะ ก็คือได้มา โอเค คลิปนี้ก็ปิดอย่างสวยๆเลยครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ และสามารถมาขิงกันได้ว่าใครมีตัวดีๆ หรือมีวงแหวนดีๆ หรือมีกิจกรรมแบบได้ตัวดีๆ ก็มาขิงกันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ซึ่งใครอยากติดต่อผมก็มีลิงก์แฟนเพจอยู่ในช่องนะครับ เป็นเพจ Facebook ชื่อว่า Dark World เหมือนกัน โปรไฟล์ก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย